ถ้าพูดถึงน้องใบตองใช่ไหมครับน้องเนี่ยเป็นเด็กที่ค่อนข้างขี้อายนะครับแล้วก็ไม่ค่อยมีความมั่นใจในตัวเองสักเท่าไหร่นะครับ ก็ จากที่น้องได้เคยได้เรียนที่นี่นะครับ ก็รู้สึกได้ครับว่าน้องเนี่ยมีพัฒนาการที่ดีขึ้นเป็นคนที่กล้าคิดกล้าแสดงออกแล้วก็มีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นครับผมรู้จักตั้งคำถาม มีเหตุมีผลมากขึ้น มันเกิดคำถามอยู่ในใจอยู่มากมายเลยครับ เอ๊ะแล้วถ้าน้องมาเรียนโรงเรียนนี้เนี่ย ซึ่งมันเป็นภาคอินเตอร์นะครับเรียนแล้วเนี่ยลูกเราเนี่ยจะเรียนไหวไหมเรียนได้ไหม และที่สำคัญเลยเรียนไปแล้วเนี่ยจบแล้วเนี่ยจะไปที่ไหนต่อ นะครับ ก็ หลังจากที่ได้เรียนไปแล้วนะครับก็มีความรู้สึกว่าตัดสินใจไม่ผิดครับครับผมเพราะว่า คือต้องคิดก่อนนะครับ ตอนที่เราตัดสินใจส่งลูกมาเรียนเนี่ย คือแน่นอนนะครับอาจจะด้วยเรื่องของค่าเทอมที่มันอาจจะดูสูงไปนิดนึงนะครับแต่มันเราต้องมีมุมมองมีวิธีคิดที่ว่าเฮ้ยเนี่ย เรื่องของการศึกษาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มันควรจะต้องลงทุนนะครับ คือผมเองเป็นนักธุรกิจนะครับเราลงทุนกับอะไรหลายๆอย่างได้ลงทุนในที่ดินลงทุนในกิจการซื้อแฟรนไชส์หรือแม้กระทั่งพวกของใช้ส่วนตัวพวกของฟุ่มเฟือยเรายังซื้อมาใช้ได้หรือแม้กระทั่งรถยนต์ถูกไหมครับแต่ทำไมล่ะทำไมกับเรื่องของการศึกษาของลูกเนี่ยทำไมเราถึงไม่จะลงทุนไม่ได้ล่ะ ในเมื่อการศึกษาของลูกเนี่ยมันเป็นสิ่งที่คือต้องบอกก่อนเลยว่ามันเป็นทรัพย์สินที่มันจะอยู่ติดตัวเขาไปโดยตลอดชีวิตไม่ว่าใคร ก็ไม่สามารถขโมยมาจากตัวเขาได้นะครับคือ ย้ำอีกครั้งนึงนะครับผมคิดว่าผมตัดสินใจไม่ผิดที่ส่งให้ลูกเรียนที่นี่เพราะหลังจากที่ลูกจบการศึกษาจากนี่ไปแล้วเนี่ย มันมีโอกาสมันมีทางเลือกอีกเยอะเลยครับแล้วตอนนี้ลูกผมเนี่ยก็ไปเรียนต่ออีกที่หนึ่งซึ่งน้องก็ทำได้ดีครับผม เรามีความรู้สึกว่าที่เนี่ยเราอยู่เนี่ยมันเหมือนอบอุ่นมันเหมือนเราเป็นครอบครัวเดียวกัน เราตัดสินใจไม่ยากเลยครับมันเหมือนลูกเราเนี่ยเอ้ยมันเหมือนแบบเป็นบ้านหลังที่สองเลยคือเราแทบเรียกว่าเราคือเราหมดห่วงตรงนั้นไปเลยครับผมแล้วก็เป็นอย่างที่เราคิดจริงๆครับดูแลทางโรงเรียนเนี่ยก็ดูแลลูกเรา เหมือนอย่างลูกอย่างหลานคนหนึ่งหรือแม้กระทั่งช่วงที่ผ่านมาช่วงตอนที่ลูกเนี่ย ทั้งสองคนเรียนที่เนี่ยอาจจะมีพฤติกรรมที่บางอย่างที่มันจะต้องปรับปรุงแก้ไขเนี่ยทางโรงเรียนก็ให้ความเมตตาอบรมดูแลสั่งสอนเปรียบประดุจเหมือนทางเราเนี่ยอบรมสั่งสอนลูกเองเลยครับ Keyword จริงๆของมันใช่ไหมครับเหตุผลจริงๆที่รู้สึกว่าทำให้ผมรู้สึกว่าโรงเรียนนี้เป็นเหมือนบ้านหลังที่สองใช่ไหมครับจริงๆต้องบอกเลยนะครับ เป็นอุปนิสัยของผู้บริหารครับของโรงเรียนอันนี้สัมผัสได้เลยครับว่า ทั้งสองคนนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งน้องนุ่นกับน้องเน็ตนะครับก็เป็นคนที่มีจิตใจอบอ้อมอารีนะครับอันนี้ทำให้เรารู้สึกมั่นใจได้เลยครับครับก็มีความรู้สึกว่าน้องสองคนเนี่ยดูแลลูกของเราได้แน่นอนครับผม ก็ คาดหวังยังไงได้ใช่ไหมครับจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่ผมเคย ได้บอกไปนะครับเรื่องการศึกษาของลูกเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ควรจะต้องลงทุนมันไม่ใช่ว่าน่าลงทุนนะครับมันเป็นสิ่งที่จะต้องลงทุนนะครับ คือผมคาดหวังให้ลูกเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยเขามี ความรู้พวกนี้ติดตัวไป คือต้องบอกก่อนว่าเรื่องของการศึกษาไทยเนี่ย เราต้องยอมรับก่อนนะครับว่าความรู้ระดับภาษาอังกฤษหรือแม้กระทั่งตัวผมเองเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างน้อย ก็ไม่ได้เก่งอะไร คือต้องคิดก่อนว่าอนาคตเนี่ยเรื่องของการสื่อสารภาษาที่สองภาษาที่สามเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มันสำคัญครับ ลองคิดดูว่าถ้าลูกเราเนี่ยมันไม่มีทักษะหรือมันไม่มี skill ทางด้านนี้แล้วเนี่ยอนาคตเนี่ยจะไปแข่งขันยังไงนะครับ ก็คาดหวังว่าน้องเนี่ยในอนาคตข้างหน้าน้องจะสามารถมีความรู้พวกนี้ติดตัวสามารถดูแลเอาตัวเองรอดได้และที่สำคัญก็คือ เป็นคนดีของสังคมและประเทศชาติต่อไปครับผม จำเป็นต้องใช้ในการดำรงชีวิตใช่ไหมครับ ผมคิดว่า ทักษะที่สำคัญเนี่ยก็คือการรู้จักการตั้งคำถาม why ทำไม เพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าโลกยุคใหม่เนี่ยมันมีการ dynamic มันมีการหมุนเร็วมันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา และยิ่ง โลกยุคใหม่เนี่ยเป็นโลกของเรื่องของโซเชียลมีเดียนะครับมีสิ่งเย้ายวนใจมีสิ่งโฆษณาชวนเชื่ออยู่รอบตัวเรามากมายเลยฉะนั้นแล้วล่ะเราต้องรู้จักตั้งคำถามก่อนว่าทำไมเราถึงเชื่อเชื่อเพราะอะไรมันจริงไหมมันมีเหตุผลเพียงพอไหม คืออยากให้ลูกเนี่ยมีทักษะทางด้านนี้นะครับนอกเหนือจากทักษะทางด้านอื่นๆนะครับครับผมอยากให้เขามีทักษะในการเอาตัวรอดนะครับในสังคมในการที่อยู่ร่วมกับผู้อื่นได้นะครับครับคือ จากประสบการณ์ของตัวเองเนี่ยคือรู้เลยว่าเรื่องภาษาที่สองภาษาที่สามเนี่ย ถ้าเราสามารถพูดได้ เยี่ยงอย่างเช่นเป็นอย่างเจ้าของภาษาหรือว่าแบบเป็น native เลยเนี่ย มันจะสามารถสร้างโอกาส หลายๆอย่างให้เราได้อีกเยอะเลยครับครับผมครับ ก็ คงจะง่ายๆนะครับก็คือมันก็เหมือนกับเป็นบ้านที่สองของเรานี่แหละครับครับผม เราตัดสินใจเลือกโรงเรียนนี้เพราะโรงเรียนนี้มีระบบการสอนภาษาที่2และ3นะครับที่ค่อนข้างจะแข็งแกร่งนะครับแล้วก็เนื้อหาก็เท่าที่ผมดูแล้วก็เป็นเนื้อหาที่โอเคเลยนะครับก็อยากจะฝากทางผู้ปกครองไว้นะครับครับผมว่าถ้าเกิดยังจะมองหาโรงเรียนที่พอจะตอบโจทย์นะครับคิดว่าที่นี่นะครับตอบโจทย์แล้วล่ะครับครับผม